สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ของครูณัช Breakup Expert นะคะ วันนี้ค่ะณัชจะมาพูดถึงเรื่องที่ใครหลายๆคนเนี่ยพบเจอนะคะ จะทำอย่างไรนะคะที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความรู้สึกของคนที่เรารักนะคะหรือแฟนเก่าของเราค่ะที่เขาบอกกับเราว่าฉันไม่รักเธอแล้วฉันไม่รู้สึกอะไรกับเธอแล้วนะคะเราจะสามารถเปลี่ยนความคิดเขาได้อย่างไรนะคะตอนนี้ค่ะณัชจะเอาวิธีการมาบอกกันนะคะว่าสิ่งที่คุณสามารถทำได้เพื่อที่จะเปลี่ยนความคิดของเขานะคะในกรณีที่เขาบอกว่าไม่รักแล้วไม่รู้สึกอะไรกับคุณแล้วค่ะเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะแต่ก่อนอื่นเลยค่ะขอบอกไว้ก่อนว่าการที่เราพยายามจะเปลี่ยนความคิดของใครสักคนนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ คนอื่นนั้นคือปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะคะสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ก็คือตัวเราเองค่ะถ้าเราเปลี่ยนเขาไม่ได้เราควรที่จะเปลี่ยนตัวเราเองก่อนนะคะถ้าเราเปลี่ยนความคิดเขาไม่ได้เราควรที่จะเปลี่ยนความคิดของเราก่อนนะคะแล้วเราก็อาจจะต้องปล่อยวางไปนะคะแต่วันนี้ค่ะณัชเอาเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะเข้ามาช่วยนะคะเพื่อที่คุณจะสามารถเปลี่ยนความคิดของใครสักคนที่คุณต้องการได้นะคะในกรณีที่เขาบอกว่า ฉันไม่รู้สึกอะไรกับคุณแล้ว ฉันไม่รักคุณแล้วอะไรพวกนี้นะคะคือณัชเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยต้องเจอนะคะแต่บางทีค่ะเขาพูดประโยคนี้ออกมาเขาพูดด้วยอารมณ์นะคะเขาไม่ได้พูดด้วยความรู้สึกจากใจจริงๆนะคะบางคนทะเลาะกันรุนแรงทะเลาะกันหนักมากค่ะเขาถึงเลือกที่จะพูดคำนี้ออกมาเพื่อตัดปัญหาเพื่อตัดจบหรือเพื่อทำให้ฝ่ายเราเนี่ย เขาพูดออกมาใช่ไหมเพื่อทำให้เราเนี่ยเสียใจนะคะบางคนเรียกได้ว่าเห็นอีกฝ่ายเสียใจแล้วรู้สึกดีรู้สึกสะใจรู้สึกว่าฉันชนะแล้วนะคะ คือความรักเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเอาชนะกันตลอดเวลานะคะมันเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่ามันควรจะเป็นเรื่องที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเห็นใจซึ่งกันและกันไปมากกว่านะคะแต่ในเมื่อเรื่องมันเกิดไปแล้วค่ะมันก็ไม่สามารถที่จะ ย้อนเวลากลับไปได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะเรามาทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้กันก่อนดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะก่อนอื่นเลยค่ะให้คุณนะคะพยายามลบคำพูดนะคะลบคำพูดในแง่ลบต่างๆที่เขาพูดกับคุณออกไปให้หมดค่ะฉันเกลียดเธอฉันไม่รักเธอแล้วฉันไม่รู้สึกอะไรกับเธอแล้วนะคะคำพูดแย่ๆที่เขาพูดใส่เรามา เธอไม่ดีอย่างนั้น เธอไม่ดีอย่างนี้ เป็นเพราะเธอ เป็นเพราะเธออย่างนั้น อย่างงู้นอย่างนี้นะคะ คิด เรียกได้ว่ารวบรวมมาให้หมดค่ะ ข้อความคำพูดที่เขาส่งมาหาเรา หรือคำพูดที่เขาพูดกับเรานะคะ ว่าเป็นคำพูดที่เป็นคำพูดในแง่ลบ ทุกอย่างรวบรวมมาค่ะ แล้วก็โยนทิ้งออกไปให้หมดนะคะ เราจะต้องทิ้งคำพูดในแง่ลบพวกนี้ออกไปก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ปรับคลื่นความถี่ของเราเองด้วยนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณยังโฟกัสอยู่กับคำพูดในแง่ลบของเขานะคะ เมื่อไหร่ที่คุณยังโฟกัสอยู่กับสิ่งที่เขาว่าคุณ สิ่งที่เขาพูดว่าคุณไม่ดีอย่างนั้น คุณไม่คู่ควรอย่างนั้น คุณไม่มีค่าอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ เมื่อคุณโฟกัสในเรื่องนั้น คุณก็จะมองตัวเองอย่างนั้นค่ะ แล้วมันก็จะเหมือนเป็นการสะกดจิตตัวเองไปด้วยว่าโอเค ฉันไม่มีค่าพอ ฉันไม่ดีอย่างนั้น ฉันไม่ดีอย่างนี้ ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่เป็นความจริงก็ได้ แต่สิ่งที่เขาพูดมา เขาพูดเพียงเพราะต้องการให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเท่านั้นเองนะคะ เราไม่สามารถจะเชื่อคำพูดใดๆได้เลย ที่มันพูดออกมาจากอารมณ์นะคะ นัทบอกเลยว่าให้หารครึ่งนะคะ 50-50 ไว้ดีกว่า อย่าไปเชื่อเต็มร้อยว่าเราเป็นอย่างนั้น เฮ้ย เราเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะคะ 50-50 ไปนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่พูดด้วยอารมณ์เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องจริงแน่นอนนะคะ ต่อไปค่ะ ให้คิดซะว่านะคะ ตอนนี้ค่ะ เขาเนี่ยกำลังหลงรักเราอีกรอบหนึ่งนะคะ ย้อนกลับไปค่ะ เมื่อก่อนนั้นนะคะ ในช่วงแรกๆค่ะ คุณและเขาเนี่ย หลงรักกันยังไงนะคะ คุณและเขาเจอกันยังไงนะคะ เขาในช่วงที่คุยกัน ช่วงที่จีบกันแรกๆค่ะ มันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ให้คิดค่ะว่าตอนนี้เขากำลังหลงรักฉันอย่างหมดหัวใจนะคะ เขากำลังหลงรักฉันอย่างมากมายอย่างบ้าคลั่งนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เรียกได้ว่า วนนะคะ วนกับความคิดในแง่บวกในหัวเข้าไว้ค่ะ ว่าตอนนี้ เขาหลงรักเราอย่างไร และเราเนี่ยมีค่ามากแค่ไหน เรามีค่าขนาดไหนที่จะทำให้เขากลับมานะคะ เรามีค่ามากแค่ไหนที่จะทำให้คนที่หมดความรู้สึกกับเราไปแล้ว หันกลับมารักเราอีกเหมือนเดิมนะคะ เราคู่ควรมากแค่ไหนค่ะ คิดในเรื่องบวกเข้าไว้นะคะคิดเข้าไว้ค่ะ แล้วก็พูดแต่เรื่องบวกในหัวของคุณให้หมดนะคะ พูดออกมาค่ะว่าคุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นอย่างไร ฉันคู่ควร ฉัน special ฉันพิเศษ มีฉันคนเดียว ไม่มีใครทำให้เขาได้อย่างนี้อีกแล้วนะคะ มีฉันแค่คนเดียวแหละที่ทำอย่างนี้ มีฉันคนเดียวแหละที่ทนเธออย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นคนอื่นนี่คือไปนานแล้วนะคะ เป็นฉันเนี่ยแหละที่ยังทนอยู่นะคะ แต่อยู่ด้วยความรักนั่นเองนะคะ เราไม่ได้อยู่ทนหรือทนอยู่เนอะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีคำว่าอดทนเข้ามา นะจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะทำได้ไม่นาน แต่ถ้าเรายอมรับและเราทำความเข้าใจกับมันค่ะ มันจะเป็นสิ่งที่อยู่ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนที่นัทบอกค่ะ เมื่อเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้นะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนความคิดเรา และเราต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขามันถึงจะเดินต่อไปได้นะคะ แต่ในตอนนี้ค่ะ เมื่อเขาบอกแล้วค่ะว่าเขาไม่รักคุณแล้วนะคะ เราก็ต้องทำในสิ่งที่เราทำได้ก่อนนะคะ เพื่อตัวเราเองด้วยนะคะ เราจะไม่สนใจอะไรที่เกี่ยวกับในแง่ลบนะคะ ความคิดในแง่ลบทุกอย่างที่เป็นแง่ลบทั้งหลายนะคะ เราจะไม่ให้ค่า เราจะไม่ให้ความสัมพันธ์ ไม่ให้ความสำคัญกับมันนะคะ เราจะไปในแง่บวก ไปในทิศทางบวก ให้มากๆนะคะ ตอนนี้ค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะ เมื่อเราคิดในแง่บวกแล้วนะคะ เมื่อเรามีความคิดในแง่บวก เมื่อเรามีคำพูดแต่ละคำในแง่บวกแล้วที่เขาพูดกับคุณนะคะ ว่าเขาหลงรักคุณอย่างไรนะคะ เมื่อเรามีทุกอย่างแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ คุณจะต้องเชื่อมันค่ะ คุณจะต้องเชื่อประโยคที่คุณพูดขึ้นมานะคะ ประโยคที่คุณสร้างขึ้นมาในหัวค่ะ ฉันรักเธอ ฉันหลงรักเธออย่างบ้าคลั่ง เธอเป็นคนพิเศษของฉันนะคะ เธอมีแค่คนเดียวในโลกนะคะ ไม่มีใครทำกับฉัน ไม่มีใครทำให้ฉันได้มากเท่าเธออีกต่อไปแล้วนะคะ ไม่มีใครที่คอยดูแลฉันได้มากเท่าเธออีกต่อไปแล้วค่ะ เมื่อคุณเชื่ออย่างนั้น เมื่อคุณพูดออกมาอย่างนั้นนะคะ คุณก็จะต้องเชื่ออย่างนั้นจริงๆค่ะ ว่ามีเพียงแค่คุณคนเดียวที่สามารถทำทุกอย่างเพื่อเขาได้นะคะ แล้วก็ต้องเชื่อในจักรวาลนะคะ ว่าเขาจะนำพาสารพวกเนี้ยส่งไปให้ถึงคนคนนั้นได้ และจะพาคนคนนั้นเนี่ยกลับมาหาเราให้ได้นะคะ คุณต้องเชื่อในจักรวาลนะคะ แล้วคุณจะต้องทำให้รู้สึกเสมือนว่าคุณเนี่ย รู้สึกเสมือนว่าเขาเนี่ยกลับมารู้สึกอะไรบางอย่างกับคุณแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ใช่ว่าที่เขาพูดมาค่ะว่าฉันไม่ได้รู้สึกอะไรกับเธอแล้ว ตอนนี้เขากลับมารู้สึกอะไรบางอย่างกับเราแล้ว เขาเริ่มรักเราแล้ว เขารักเรานะคะ เขารู้สึกดีกับเรา เขาอยากที่จะกลับมาคบกับเรานะคะ เขาเห็นค่าในตัวเราค่ะ เขาเห็นว่าเราเป็นคนที่มีค่ามาก เขาเห็นว่าเราเป็นคนที่สำคัญมากนะคะ ตอนนี้ค่ะ เขารู้สึกแล้วนะคะ ทำให้ทุกอย่างเหมือนมันเป็นจริงขึ้นมาให้ได้นะคะ เรียกได้ว่าเราต้อง take action กับมันนะคะ ไม่ใช่ว่านั่งคิด มันอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ใช่นะคะ คุณจะต้องลงมือกระทำค่ะ คุณจะต้องลงมือเชื่อมันด้วยนะคะ แล้วคุณจะต้องเชื่อในสิ่งที่คุณพูดออกมา ในสิ่งที่คุณคิดออกมาค่ะ ว่าตอนนี้เขา มีความรู้สึก กับคุณแล้วไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะตอนนี้เขาเริ่มรักคุณแล้วเขารักคุณเขากลับมารักคุณแล้วค่ะเมื่อเขากลับมารักคุณแล้วค่ะคุณรู้สึกอย่างไรนะคะอันนี้เป็นการ take action นะคะว่าเขากลับมาแล้วเรารู้สึกอย่างไรเรารู้สึกดีใจค่ะเรารู้สึกโลกเป็นสีชมพูอีกครั้งนะคะเรารู้สึกว่าคนคนนี้แหละคือคนที่เราต้องการเขากลับมาแล้วนะคะคุณจะต้องรู้สึกให้ได้นะคะว่าเขากลับมาแล้วเขากลับมารู้สึกกับเราแล้วนะคะเพราะฉะนั้นค่ะมันก็เหมือนเป็นการทำให้มันเขาเรียกว่าอะไรนะทำให้มันรู้สึกเหมือนว่ามันมีอยู่จริงมันเป็นจริงนะคะแล้วเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกอย่างนั้นจริงๆค่ะจักรวาลก็จะนำพาสิ่งนั้นกลับมาให้คุณนะคะ แล้วตอนนี้ค่ะให้เราเนี่ยสร้างเรื่องราวของเราและเขาขึ้นมาใหม่นะคะเราจะไม่เอาเรื่องเก่าแล้วเรื่องเก่าความสัมพันธ์เก่าที่จบไปเรื่องเก่าที่แย่ๆเราทิ้งไปแล้วตอนนี้นะคะลองสร้างภาพขึ้นมาใหม่ค่ะเป็นภาพระหว่างคุณและเขาในอนาคตนะคะว่าคุณและเขาเนี่ยเมื่อเขากลับมาแล้วค่ะคุณและเขาจะไปทำอะไรด้วยกันบ้างนะคะจะไปเที่ยวไหนด้วยกันบ้างวางแผนอะไรไว้ปีใหม่นี้เราจะไปเคาน์ดาวน์กันที่ไหนนะคะคริสต์มาสนี้ค่ะเราจะไปเลี้ยงกันที่ไหนนะคะคุณจะต้องทำให้เหมือนแบบว่า เขากลับมาแล้วจริงๆเขากลับมารู้สึกกับคุณแล้วจริงๆค่ะเมื่อเขารู้สึกกับคุณค่ะเขาจะปฏิบัติตัวกับคุณอย่างไรนะคะเขาจะแบบเรียกได้ว่าประเคนทุกอย่างมาให้คุณนะคะประคบประหงมคุณอย่างดีนะคะยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมนั่นเองนะคะเขาจะทำอย่างไรกับคุณบ้างนะคะให้คุณสร้างภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะนะคะว่าคุณจะทำอย่างไรบ้างนะคะว่าเขาจะทำอย่างไรกับคุณบ้างค่ะนะคะแล้วก็นึกถึงคำพูดที่คุณอยากให้เขาพูดกับคุณนั่นเองนะคะว่าฉันรักเธอเธอคือเจ้าหญิงของฉันเธอคือ เจ้าชายของฉันนะคะเธอคือที่สุดในชีวิตของฉันแล้วเนี่ยแหละเป็นประโยคที่เราอยากจะได้ยินจากเขาใช่ไหมตอนนี้ใส่มาเรื่อยๆเลยใส่มาให้เต็มที่เลยค่ะว่าคุณอยากได้ยินประโยคไหนจากปากของเขาคุณอยากให้เขาพูดประโยคไหนกับคุณนะคะ ใส่มาให้หมดใส่มาในความคิดของคุณให้หมดนะคะ <laughs> ต่อไปค่ะ แล้วเมื่อไหร่ที่ คือเรียกได้ว่าเราจมอยู่กับความคิดลบๆมานานใช่ไหมคะเมื่อไหร่ที่มันมีความคิดลบแวบเข้ามานะคะหรือเมื่อไหร่ที่คำพูดเขาที่มันดังอยู่ในหัวเราว่าฉันไม่รักเธอแล้วฉันไม่สนฉันไม่มีความรู้สึกใดๆกับเธอแล้วเมื่อไหร่ที่ความคิดนั้นมันแวบเข้ามาในหัวค่ะ ปึ้งเปลี่ยนเลย เปลี่ยนความคิดนั้นสลัดความคิดนั้นออกไปค่ะแทนที่ด้วยความคิดในแง่บวกเข้าไว้ค่ะแทนที่ด้วยคำพูดดีๆที่คุณอยากให้เขาพูดกับคุณนะคะสมมุติว่าตอนนี้ค่ะนัทกำลังคิดว่าเขาเคยพูดกับนัทว่าฉันไม่รักเธอแล้วนะคะตอนนี้ค่ะนัท ดีดออกไปแล้ว แล้วนัทจะพูด นัทจะคิดด้วยคำพูดใหม่คือเขาพูดว่า ตอนนี้พี่มีเวลาให้หนูแล้วนะ นี่นะคะ ตอนนี้พี่มีเวลาให้หนูเต็มที่แล้วนะ ตอนนี้หนูคือที่สุดของพี่นะ หนูคือทุกอย่างในชีวิตพี่นะ ตอนนี้พี่รักหนูมากนะ อะไรแบบนี้นะคะ อุ๊ยเขิน <laughs> พูดเองแล้วก็เขินเอง แต่คนคนนั้นมีอยู่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่เอาได้เรียกได้ว่ามันเป็นคำพูดที่แบบเราอยากได้ยินจากคนรักนะคะ นะคะ ก็ นึกขึ้นมาแทนนะคะ เมื่อไหร่ที่ความคิดลบๆเข้ามาค่ะ ดีดทิ้งค่ะ แล้วนึกด้วยคำพูดในแง่บวกที่เราอยากให้เขาพูดกับเราเข้ามาแทนนะ แล้วก็เขียนค่ะ เมื่อคุณสร้างภาพในหัวแล้ว ให้คุณเขียนทุกอย่างนะคะ เขียนคำพูดดีๆ เขียนทุกอย่างที่เป็นในแง่บวกค่ะ เมื่อเขากลับมาแล้วจะเป็นยังไง เราจะไปไหนกัน คำพูดที่คุณอยากให้เขาพูดกับคุณนะคะ นอกจากการสร้างภาพในหัวแล้วค่ะ นัทอยากให้คุณเขียนทุกอย่างลงมาด้วยนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณเขียนค่ะ คุณจะเริ่มเชื่อ เมื่อเขียนเยอะๆเนี่ย เราจะเริ่มเชื่อในสิ่งที่เราเขียนนะคะ แนะนำว่าควรเป็น กระดาษปากกานะคะ ไม่ควรที่จะเป็นเขียนใน iPad นะคะ หรือเขียนในแท็บเล็ต หรือเขียนในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายนะคะ นั้นแนะนำว่าควรเป็นแบบกระดาษดีที่สุดนะคะ กระดาษแล้วปากกาดีที่สุดค่ะ เพราะมันจะทำให้คุณเนี่ยได้ลงน้ำหนัก ได้รู้สึกได้สัมผัสว่าเฮ้ยมันมีอยู่จริงนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเขียนหน้าจอค่ะ มันก็จะลื่นๆนะคะ มันก็จะรู้สึกว่าแบบ สัมผัสมันไม่โอเคนะ มันไม่เหมือนกับการสัมผัสที่บนกระดาษจริงๆนะคะ แล้วก็ เมื่อเขียนเสร็จแล้วค่ะ เชื่อค่ะว่าเขากลับมารักคุณแล้ว ตอนนี้เขากลับมารักคุณแล้วนะคะ แล้วเชื่อในจักรวาลว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะทำให้แฟนเก่าของคุณเนี่ยหรือคนที่คุณต้องการเนี่ยกลับมามีความรู้สึกกับคุณได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณเขาค่ะ ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้เขากลับมารักเราได้ ขอบคุณเขาที่เขากลับมารักเราได้นะคะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่นำพาเขากลับมาหาเรานะคะ แล้วก็ อย่างสุดท้ายค่ะ โฟกัสที่ตัวเอง เมื่อคุณเนี่ย นัทอยากให้ทำกฎแห่งแรงดึงดูดแค่ตอนเช้ากับตอนก่อนนอนแค่นั้นพอนะคะ ระหว่างวันค่ะ ระหว่างวันคุณควรโฟกัสที่ตัวคุณเอง คุณควรทำทุกอย่างเพื่อตัวคุณเอง คุณควรทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่ตัวคุณมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นค่ะ มันก็จะยิ่งเป็นการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ดึงดูดให้เขากลับมาหาคุณนะคะ ดึงดูดให้คนที่หมดความรู้สึกกับคุณไปแล้ว หันกลับมามีความรู้สึกดีๆกับคุณได้อีกนะคะ คือ เรื่องของความรู้สึกนั้นค่ะ แม้เราจะบังคับเขาไม่ได้นะคะ แต่ความรู้สึกนั้นมันเป็นเรื่องของ ขึ้นขึ้นลงลง นะมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดเดาได้นะคะเพราะฉะนั้นความรู้สึกหมดลงไปแล้วค่ะมันสามารถทำให้เพิ่มขึ้นมาได้นะคะความรักหมดลงไปแล้วค่ะเพิ่มได้เหมือนกันนะคะและเมื่อความรักเพิ่มได้มันก็ลดได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอย่าท้อค่ะนะลองทำตามที่ณัฐบอกดูนะคะทำโดยการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเข้ามาช่วยนั่นเองนะคะมันจะช่วยให้คุณรู้สึกว่า คุณเปลี่ยนคลื่นความถี่ได้นะคะและอย่างที่ณัฐบอกค่ะเมื่อคุณเปลี่ยนคลื่นความถี่ของคุณให้สูงขึ้นได้แล้วค่ะมันก็จะเป็นการดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาหาคุณได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วคุณก็โฟกัสในระหว่างวันคุณก็โฟกัสที่การเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะโฟกัสที่การทำให้ตัวเองดีขึ้นนะคะโฟกัสในเรื่องของสิ่งไหนก็ตามที่คุณรู้สึกชอบรู้สึกคลั่งไคล้กับมันนะคะแล้วเช้ากับก่อนนอนค่ะคุณก็ใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเข้าช่วยแค่นั้นเองระหว่างวันปล่อยค่ะนะคะ let it go ไปเลยนะคะเพราะเมื่อไหร่ที่ในระหว่างวันคุณยังหมกมุ่นอยู่กับเขานะคะเอ๊ะเขา จะคิดถึงเราจริงๆไหมเนี่ยเขาจะส่งข้อความกลับมาหาเราจริงๆไหม ไม่ได้ผลแน่นอนนะคะเพราะว่าหลักสำคัญเลยค่ะเรียกได้ว่าขั้นตอนของการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดนะคะเมื่อคุณปฏิบัติตามขั้นตอนที่1 2 3 4 5แล้วขั้นสุดท้ายคือการปล่อยทุกอย่างทิ้งไปค่ะปล่อยทุกอย่างที่คุณกำไว้ออกไปให้หมดค่ะเพื่อให้มีพื้นที่นะคะเรียกได้ว่าเพื่อให้มีพื้นที่มันกลับเข้ามาให้สิ่งที่คุณต้องการนั้นกลับเข้ามาหาคุณได้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นระหว่างวันปล่อยค่ะปล่อยทิ้งไปเลยค่ะเรื่องที่เราคิดเมื่อเช้าอะไรก็แล้วแต่นะคะเรื่องที่เราการทำการ affirmation นะคะการ visualization ก็ตามนะคะการสร้างภาพการใช้คำพูดต่างๆนะคะระหว่างวันทิ้งเลยค่ะระหว่างวันโฟกัสที่ตัวเองค่ะแล้วกลับบ้านไปอาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยจะนอนแล้วนะคะก็ใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเข้าช่วยในการสร้างภาพนะคะในการ affirmation นะคะในการพูดในการเขียนในสิ่งที่คุณต้องการนะคะทั้งพูดทั้งเขียนนะคะแล้วก่อนนอนก็กอดหมอนนึกถึงเขานั่นเองนะคะมันจะช่วยทำให้กฎแห่งแรงดึงดูดเข้ามาหาคุณได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะลองไปทำดูนะคะโดยการ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะลองเอาไปทำดูนะคะอย่างที่ณัฐบอกค่ะได้ผลก็ดีนะคะได้ผลมันก็ดีกับตัวคุณเองแต่ถ้าไม่ได้ผลมันก็ดีกับตัวคุณเองเช่นเดียวกันเพราะตัวคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะตัวคุณจะมีการเปลี่ยนคลื่นความถี่ในหัวของคุณนะคะและหลายๆคนค่ะหลายๆคอมเมนต์ที่ณัฐเห็นนะคะไม่ได้ดึงดูดแฟนเก่ากลับมาค่ะแต่ดึงดูดคนใหม่ที่ดีกลับมาซะงั้นนะคะไม่รู้ว่าไปอยู่ในคลื่นความถี่ไหนนะคะทำไมแฟนใหม่ถึงเข้ามาหรือคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยคือดีมากแบบเรียกได้ว่าเจ้าชายในฝันเจ้าหญิงในฝันเลยอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะลองใช้กฎแห่งแรงดึงดูดดูก็ไม่เสียหายนะคะสำหรับวันนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเดี๋ยว ณัชอัพคลิปให้ใหม่นะคะ ในเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูด หรือเรื่องของการใช้ no contact อีกนั่นเองนะคะ รอติดตามชมกันแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย